ขาตั้ง เตาปิ้งกล้วยนะครับ ก็คือกระมัง ปิ้งกล้วยร้อนๆอร่อยอร่อยนะครับ ขาก็ปรับ สูงต่ำได้นะครับ ขาละประมาณสองเซนเลยทีเดียว เชื่อมโดย ดัดเหล็กเป็นวงกลมนะครับ ด้วยเครื่อง ดัดเหล็ก Diy ของเรา สวัสดีครับทุกคน AA Diy and Color Shop Diy ทุกรูปแบบ ได้กันทุกงานช่าง คลิปนี้ก็มีเรื่องด่วนๆเข้ามานะครับ มีแม่ค้าคนหนึ่งแถวบ้าน เขาอยากมีรายได้เสริมจากการปิ้งกล้วยปิ้งนะครับ เขาก็เลย อยากจะได้เตา เตาที่สำหรับปิ้งนะครับ แล้วก็ขาตั้งเตานะครับ โดยที่ ใช้อุปกรณ์ที่เขามีอยู่ แล้วก็ สิ่งประดิษฐ์ที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของขา ขาตั้งเตา แล้วหน้าตาของเตาปิ้งกล้วยหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตัวแม่ค้าเองเขาเอากระมังใบนี้มาให้เรานะครับ โดยที่อยากจะได้เป็นขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วก็เทคนิค รูปแบบการทำงานนะครับ ว่าเราจะวางแผนไปยังไง แล้วก็จะใช้เทคนิคอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เราก็ร่างแบบไว้ก่อนนะครับอ่าตอนแรกเราออกแบบไว้เป็นสี่ขา แต่ดูแล้วสี่ขามันจะ ไม่ค่อยจะ work อะไรนะครับ เราก็เปลี่ยนแบบเป็นสามขานะครับ การที่เขามีสามขาแบบนี้ อ่ามันก็จะสร้าง สร้าง ความแข็งแรง มากพอสมควรนะครับ เพราะว่า ขาที่ลงไปเนี่ย ตรงพื้นเนี่ย มันจะ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ อะไรที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แต่ตอนนี้มีจุดด้อยนะครับ ที่เรามองมองอยู่เนี่ยว่าถ้าเราทำตัวรัดด้านบน แล้วก็รัดด้านล่าง อ่ามันอาจจะมีการโยกในในในแนวด้านนี้นะครับ ถ้ามีแรงกระทำอย่างนี้นะครับ อาจจะโคลงเคลงได้แล้วอาจจะเสริมลักษณะ เหล็กทะแยงมุมนี้นะครับ ให้เกิดเป็นโครงสามเหลี่ยมหรือโครงทัดนะครับ อ่า ส่วนบริเวณเหล็ก รัดขาด้านล่างเนี่ยเราจะไปทำให้เป็นวงกลมนะครับ โดยใช้เครื่องดัดเหล็กของเรา อ่าแล้วก็ข้างบนก็จะมีรัดอีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็ต้องดัดเหล็กเป็นวงกลมสอง ชิ้นนะครับ โดยที่ชิ้นบนจะเล็ก รัดอยู่ที่ขอบกระมังนะครับ อันล่างก็จะให้ขามันแบะๆออกหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่ไม่ตั้งตรงนี้มันจะล้มง่ายนะครับ ก็ให้เขาแบะออกสักนิดนึง อาจจะไม่มากนะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นล่างนะครับ ก็คือให้เขาแบะได้เอียง สิ่งที่เขานำมาให้นะครับ ก็เป็นกระมังตัวนี้ ก็เป็นกระมังอลูมิเนียมนะครับ เราก็จะให้รัดอยู่บริเวณใต้นี้นะครับ ให้ได้รับแรงได้ ตัวกระมังเนี่ยเขา ก็จะไปใส่ทราย ใส่ถ่าน แล้วก็มีตะแกรงอีกนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาก็ต้องไปหาตะแกรงมาไว้ปิ้งกล้วยนะครับ ส่วน อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก็จะมีพวกเหล็กเนี่ยครับ เราอาจจะใช้เป็นขากลมก็ได้ หรือว่าเป็นขาเหลี่ยมนะครับ ขากลมก็จะคลาสสิกดีนะครับ เพราะว่ากระมังกลม ถ้าเราใช้ขาเหลี่ยมก็ มันจะไม่เข้ากันนะครับ แต่ที่เราออกแบบไว้ก็จะเป็นขาเหลี่ยมเนี่ยนะครับ แล้วก็น็อตพวกนี้ อ่าเราจะใช้มาในการ ตกแต่งนะครับ ให้เกิดความแข็งแรงแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ก็เราซื้อมาเป็นถุงๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยในการดัดเหล็กให้เป็นวงกลมนะครับ เราก็ต้องมาทำความรู้จักเครื่องดัดเหล็กของเรานะครับ มีไปสองคลิป แล้วนะครับ ตัวนี้ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้เรามาเกิดปัญหาว่า อ่า ทีนี้เราจะใช้เหล็ก เหล็กเส้นเล็กนะครับ ที่ไม่ใช่ลักษณะของสี่หุ่นหรือหกหุ่นนะครับ มันจะเป็นเหล็กเส้นเล็กๆ แล้ว ตัวลูกกลิ้งของเราเนี่ย ถ้ามาวางในตำแหน่งเนี้ย ด้านล่างนะครับ มันก็จะติดฉากนะครับ เราก็เลยต้องมาปรับปรุง ตัวแท่นนิดหน่อย ก็คือเราเอาน็อตมาเสริม เดี๋ยวเราจะเชื่อมน็อตไว้บนนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสตัดเกลียวเป็นตัวล็อก ตัวลูกกลิ้งนี้นะครับ อ่า ก็ทำให้มีเพิ่มขึ้นมาหนึ่งล็อกนะครับ บริเวณนี้ แล้วเราก็สามารถ ทำโค้งได้เล็กเลยนะครับ ถ้าอันนี้ลูกกลิ้งคู่นี้เข้ามาใกล้แกนนี้เท่าไหร่นะครับ เราจะทำวงได้ค่อนข้างเล็กเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีงานดัดลงดัดเหล็ก ในเรื่องของดัด รถไฟฟ้าของเรา รถตัดหญ้าของเราต้องใช้เหล็กดัด อาจจะใช้แท่นนี้ในการช่วยดัดนะครับ เพราะเรามีระบบไฮดรอลิกทุ่นแรงแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ จะง่ายในการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ซ่อม หรือว่าอัปเกรดตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะดัดเป็นวงกลมนะครับ ก่อนที่เราจะนำเหล็กเส้นไปดัดนะครับ เราต้องรู้ความยาวรอบนี้ก่อนนะครับ โดยที่เราจะใช้เชือกนะครับ ก็เชือกแล้วก็ พันโดยรอบนะครับ ก็เกือบสุดเชือกเลยนะครับ ไม่ต้องดึงให้ตึงนะครับเอาแบบคร่าวๆก็เกือบสุดเชือกนะครับเดี๋ยวเราไปวัดเหล็กที่เรามีนะครับว่าเส้นรอบวง ความยาวของเขาจะพอกับเส้นรอบวงหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่ายาวเลยนะครับรอบกระมัง ก็วัดเลยครับทาบไปเลยครับ นี่เราใช้เหล็กเก้ามิลนะครับ ก็เหล็กเหลือหน่อยนึงก็อาจจะต้องมาทุบทีหลังนะครับตรงนี้นะครับถ้าเขาดัดไม่เต็มวงกลมนะครับ เราก็ต้องมาใช้วิธีทุบเอานะครับ สองเส้นอีกเส้นหนึ่งยาวกว่านี้นะครับนี่คือเส้นสั้นเราก็เลยมาวัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปที่แท่นดัดเหล็กกันเลยนะครับ เราก็ใช้มุมกล้องนี้ในการถ่ายนะครับภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าย้อนแสงนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่เหล็กเข้าไปเลย พื้นที่ก็น่าจะเพียงพออยู่นะครับ กดล็อกด้วยนะครับมี safety อยู่ เราก็เริ่มหมุนแม่แรงขึ้นนะครับดันแม่แรงขึ้นแล้วก็ค่อยๆดัดเป็นวงกลมนะครับ แต่ค่อยๆหมุนไปทีละนิดก็ได้ครับเพราะว่าก็ หมุนไปแบบทีละเยอะๆเลยก็ได้นะครับ ก็วงนี้จะกว้างหน่อยนะครับเราก็ปรับตัวนี้ลงหน่อยนึงนะครับ ก็เคาะๆด้วย ใส่ไปเลยครับ ก็เหล็กทรงกลมนะครับสองวงขนาดไม่เท่ากันนะครับ เราก็ลอง เอากระมังวางดูนะ เอาวงเล็ก วงเล็กใส่นะครับ เราต้องรับกระมังได้นะครับ ก็อันนี้ยังยาวอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะตัดออกสักหน่อยหนึ่งคือให้เขารัดเข้าไปค่อนข้างจะใกล้เคียงกับขอบในนะครับมันจะได้แข็งแรงนะครับ ถ้าเล็กเกินมันก็จะขยับมาอยู่แถวนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้มันพอยู่มาอยู่บริเวณนี้ดีกว่านะครับส่วนอีกวงหนึ่งก็จะเป็นขาด้านล่างนะครับ เรามาขึ้นโครงกันเลย ก็วงเล็กนะครับรอบกระมัง เราก็ตัดออกประมาณสักสองนิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเชื่อมรอยต่อกันนะครับ ขาเหล็กสามขาเราก็เลือกใช้เป็นขาเหลี่ยมนะครับ ก็คือเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ หนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร อ่า เมื่อกี้นี้เราดัดวงกลมไว้สองวง จริงๆแล้วเราต้องยังไม่เชื่อมนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอามาสอด ให้มันรอบรอบน็อตนี้นะครับ ตั้งเสาขึ้นมาสามต้น ตั้งเสาสามต้น แล้วก็เอาน็อตใส่ไว้เชื่อมติดขาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นำเหล็ก นำเหล็กเส้นมาร้อยเข้านะครับกับน็อตแล้วก็เชื่อม เชื่อมเหล็กให้ติดกับน็อตนี่ทีนะครับ มันจะได้แข็งแรงนะครับ อ่าอันนี้เราลืมไปนะครับ เราข้ามขั้นตอนไปเมื่อกี้นี้ รีบไปหน่อย อ่าคือเราก็ทำระยะไว้นะครับจะเอาขา ด้านล่างที่เราจะล็อก เขาสูงกี่เซนแล้วก็กำหนดไว้นะครับ ด้านนู้นเป็นด้านบนก็จะเผื่อไว้เยอะหน่อย อ่าก็จะมีช่อง สองช่องนะครับ เส้นนี้เดี๋ยวเราก็เป็นแนวในการเชื่อมน็อตนะครับ อ่าน็อตก็ ใช้สามตัวพอครับ ส่วนด้านบนเราก็จะใช้ วิธีเชื่อมติดเลยนะครับ เพราะว่า เหล็กตัวนี้ ไปรับขอบกระมังอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมด้านในนะครับ ส่วน รัดขาล่างเราจะเชื่อมด้านนอก เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราร้อยเหล็กตัวนี้นะครับที่เราตัดแล้ว เข้ากับชุดขานี้นะครับ โดยที่ร้อยเข้าไปอย่างนี้นะครับ ร้อยเข้ามาอย่างนี้สามขาเลยนะครับ ก็ร้อยเข้าไปสามขาก่อน แล้วเร แล้วเราค่อยเชื่อม เชื่อมปิดวงเลยนะครับ โครงสร้างโอเคนะครับแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเอาออกแล้วเราก็ ผสมสีมาแล้วนะครับ อ่าเตรียมแปรงทาสีเล็กๆไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลูบกระดาษทรายสักหน่อยนึงบริเวณที่เป็นสนิมนะครับเหล็กอันนี้ไม่ได้ใช้งานนานก็จะเป็นสนิมนะครับถ้าเราไม่เอาสนิมออกสีจะหลุดร่อนง่ายนะครับก็ลูบสักหน่อยแล้วก็เอาผ้า ให้แห้งเช็ดนะครับแล้วก็ทาสีเลยนะครับ ก็เรื่องสุดท้ายนะครับ อ่าเราจะใส่อุปกรณ์ตัวนี้ ไปที่ขาเขานะครับเพื่อไม่ให้ตัวเหล็กสัมผัสกับพื้นปูนหรือว่าโดนความชื้นนะครับแล้วตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถปรับความสูงได้นะครับอ่าข้างในเป็นน็อตนะครับ ก็หมุนเกลียว ปรับระดับ ในกรณีที่พื้นไม่เท่ากันนะครับก็ได้อยู่ประมาณเกือบสองเซนเลยนะครับอ่าระยะที่เป็นศูนย์ ดึงออกมาได้ประมาณสองเซนนะครับ ก็สองเซนก็เยอะพอสมควรนะครับพื้นคงไม่เอียงมากมายขนาดนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะติดตั้งไปด้วยนะครับตัวนี้ ก็จากไทยวัสดุครับ เราใช้สามชิ้นนะครับ แต่จะต้องแต่งเพราะว่า เหล็กกล่องที่เรามีนะครับถ้าเดิมๆเนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะครับ เราจะต้อง ใช้บุ้งครับ บุ้ง ก็เหมือนเป็นตะไบนะครับ กิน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 ให้เขาบางลง เอาเหล็กตัวอย่างมาทดสอบนะครับแล้วก็ต้องเข้าไว้ได้แบบ อ่าเข้าไว้ สุดเลยนะครับ ถ้าเดิมๆของเขาไม่สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีความหนามากเกินนะครับแล้วก็เหล็กมันไม่ได้ไซส์เขานะครับ เหล็กมีความหนาไม่เท่ากันมันก็เลยทำให้อุปกรณ์นี้ใส่ไม่ได้กับทุกรุ่นนะครับ อ่าแล้วไปตะไบ เอาบุ้งใสออกนะครับ ก็สีพอแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ประกอบตัวปรับขานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ เอาทรายใส่ถ่านใส่ขี้เถ้าใส่ตะแกรงวาง ก็เป็น ที่ปิ้งกล้วยนะครับสามารถประกอบอาชีพได้แล้วนะครับอีกหนึ่งอาชีพ ก็สมบูรณ์นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ ดับเบิลยู AA Diy & Color Shop ดี ไอ วาย ทุกรูปแบบแดกต้องการช่างลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ก็อีกหนึ่งอาชีพนะครับ แล้วก็สนับสนุนด้วย สนับสนุนในเรื่องของ การประกอบอาชีพนะครับ สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ ปิ้งกล้วย ก็ความสูงที่เราทำไว้จะได้ไม่ต้องก้มปวดหลังนะครับ อ่าแล้วคน เจ้าของก็คือเขาก็ต้องการสูงๆแบบนี้นะครับ ที่จะทำสูงๆอ่าไม่ใช่ว่าทำไปมั่วนะครับ ความสูงก็คือไม่ให้เขาก้มก้มแล้วมันจะปวดหลังนะครับ หลังให้อยู่ในแนวตรงคนแก่มีอายุก็ จะไม่ปวดหลังนะครับ ขาตั้ง เตาปิ้งกล้วยนะครับ ก็คือกะละมัง ปิ้งกล้วยร้อนๆอร่อยอร่อยนะครับ ขาก็ปรับ สูงต่ำได้นะครับ ขาละประมาณสองเซนเลยทีเดียว